สวัสดีค่ะ กลุ่มหนึ่งจะมานำเสนอ New Business โกปี๊ฮับ สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มที่หนึ่งวันนี้เราจะมานำเสนอแผนธุรกิจและกลยุทธ์ที่จะทำให้บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้นในทุกๆปี และกลยุทธ์การลดต้นทุนวัตถุดิบ รวมถึงเป้าหมายที่จะนำพาธุรกิจโกปี๊ฮับให้ยั่งยืนไปในอนาคต วิสัยทัศน์ของร้าน วิธีทำดั้งเดิมของคนที่คุณรักกับบริการอาหารที่อร่อย เครื่องดื่มที่สร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ นำส่งความสุขให้กับคุณ สุขทุกคำกับครอบครัว สถานที่ที่เราจะเปิดเราเลือกเปิดที่ บี ที เอส หมอชิตเป็นแห่งแรก เพื่อที่จะลองตลาดก่อนที่ขยับขยายสาขาเพิ่มขึ้น เพราะเรามองว่าในอนาคตจะง่ายต่อการขยายธุรกิจ ในส่วนกลุ่มลูกค้าของเราจะอยู่ในช่วงคนวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้า ปี ถึงอายุ ห้าสิบ ปี นี่ก็คือเมนูที่คัดเลือกมาที่จะขายนะคะ มีทั้งเมนูน้ำ ปาท่องโก๋ ซาลาเปา โจ๊ก ไข่กระทะ เมนูติ่มซำต่างๆ และบักกุเต เป้าหมายระยะยาว เรามุ่งเป้าหมายที่จะสร้างรายได้ในระยะยาวและเข้าถึงลูกค้าเกือบทุกจังหวัด โดยการขายส่ง ขายปลีกสินค้าและมีการไลฟ์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ มีช่องทางการขายผ่าน Delivery และหน้าร้าน ทางการเปิดขาย Delivery จะมี Food Panda Robinhood Grab และ ไลน์ แมน เรามุ่งเป้าหมายรักษาความสามารถในการทำกำไรและราคาที่คุ้มค่า โดยปรับปรุงกระบวนการผลิตเกี่ยวกับวัตถุดิบและเพิ่มเมนูสินค้าชนิดใหม่ โดยใส่ใจความคิดเห็นของลูกค้าและนำมาประยุกต์เป็นเมนูใหม่ รวมทั้งรักษามาตรฐานการบริการ โดยอบรมพนักงานทุกอาทิตย์ เพื่อสร้างนิสัยและต้นแบบการบริการที่ดีให้กับพนักงาน วิธีดึงดูดลูกค้าเข้ามาใช้บริการ เราจะดึงดูดลูกค้ามาใช้ซื้อ อาหารของเราโดยเราจะสร้างมาตรฐานการบริการที่ดี และนำอินฟลูเอนเซอร์มาโปรโมทร้านบนโลกออนไลน์ และฉลองเปิดร้านใหม่ส่วนลดพิเศษ นโยบายลดต้นทุนค่าวัตถุดิบลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยปลูกวัตถุดิบเองภายใน สองถึงห้า ปี เพื่อลดต้นทุนค่าวัตถุดิบในระยะยาว เราติดต่อกับเกษตรกรโดยตรงเพื่อเข้าไปพูดคุยโดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง โดยการเสนอเป็นลูกค้าประจำในการรับซื้อพร้อมทำสัญญารายปีมันช่วยลดต้นทุนค่าวัตถุดิบในระยะยาว และนโยบายของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพิ่มยอดขายให้สูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเรายิงแอดผ่านช่องทางออนไลน์ และเราจะใช้กลยุทธ์การทำ Loyalty Program ด้วยระบบสะสมแต้มเราจะขายของในราคาปลีกและส่งรวมสร้างความสัมพันธ์กับผู้บริโภค โดยผ่านการพูดคุยแนะนำสินค้าของเรา มีกำไรสุทธิไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย เราจะซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพประกันออมทรัพย์เพื่อนำไปลดหย่อนภาษี และเราจะคัดสรรพนักงานให้อยู่ในส่วนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อลดอัตราการจ้างงานที่ไม่จำเป็น